สามเทคนิคที่จะบอกได้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ เทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคทางจิตวิทยานะครับสามเทคนิคนะครับที่จะดูนะครับว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณครับ หลายๆคนอาจจะเอ๊ะตกลงเขาคิดยังไงกับเรานะนู่นนี่นั่นนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับสามเทคนิคนี้นะครับเทคนิคแรกนะครับเรียกว่า the hero impulse นะครับคือนะครับให้เรานะครับในที่นี้หมายถึงนะครับให้เขาเป็นอัศวินนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับ วิธีการทดสอบนะครับเราจะเล่าเรื่องนะครับที่เราอ่อนแอหรือต้องการความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับให้เขาฟังนะครับ คือถ้าเกิดคนที่เขานะครับเป็นคนที่เขา ไม่ได้คิดอะไรกับเรามากมายนะครับเขาก็จะให้คำแนะนำทั่วไปปกตินะครับ หรือไม่ก็รับฟังเฉยๆนะครับเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เขาชอบเรานะครับเขาจะทำทุกวิถีทางนะครับเขาจะลงมือช่วยคุณนะครับเอ่อเอาตัวเองเข้าไปแลกนะครับทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านเรื่องราวนะครับที่คุณมีปัญหาที่คุณเล่าให้เขาฟังอยู่ได้นะครับ ถ้าแบบนี้นะครับแสดงว่าเขาชอบคุณครับ เทคนิคข้อที่สองนะครับเรียกว่า Spurs up นะครับคือนะครับเทคนิคนี้นะครับให้เรานะครับเวลาสมมุติว่าเขาเดินเขาอยู่ในห้องนะครับในห้องที่มีหลาย ๆ คนเนาะแล้วถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในห้องเนี่ยแล้วนะครับให้สังเกตนะครับว่าเขาเปลี่ยนท่าทางไหมนะครับ ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนท่าทางนะครับทันทีที่คุณเดินเข้าไปในห้องนะครับแล้วเขาเปลี่ยนท่านั่งหรือว่าขยับตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเปลี่ยนท่าทางทันทีเนี่ยนะครับแสดงว่าเขาชอบคุณครับเพราะในด้านของจิตใต้สำนึกนะครับมันจะตอบสนองโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับเพราะเขาอยากให้ คุณเห็นเขาในท่าที่ดีที่สุดนะครับในด้านของจิตใต้สำนึกนะครับดังนั้นพอคุณปรากฏตัวนะครับในที่ที่เขานั่งอยู่นะครับเขาจะเปลี่ยนท่าทางทันทีครับถ้าแบบนี้แสดงว่าเขาชอบคุณแต่ถ้าเขานั่งเฉยๆเขาเห็นคุณเข้ามานั่งเฉยๆก็แสดงว่าเขาไม่ได้คิดอะไรคุณครับเทคนิคข้อที่สามนะครับเรียกว่า the barrier rule นะครับหมายถึงให้เราสร้าง สิ่งกีดขวางเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีนะครับคือสมมุติว่าเรานั่งทานข้าวตรงข้ามกับเขานะครับให้เราเอากระเป๋าก็ได้นะครับมาวางระหว่างเรากับเขานะครับหรือเอาแก้วน้ำหรือเอาอะไรก็แล้วแล้วแต่นะครับมา วางกั้นตรงกลางเนี่ยนะครับเหมือนกับถือว่าเป็นแนวขวางหรืออะไรที่มันบังนะครับระหว่างเราสองคนเนี่ยนะครับถ้าเขาชอบเรานะครับจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยจะพยายามหยิบกระเป๋าออก หรือว่าหยิบแก้วน้ำออก หรือว่าพยายามเคลียร์พื้นที่ไม่ให้มีอะไรกั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากให้นะครับ ความรู้สึกเนี่ยนะครับมันเหมือนกับมีอะไรกั้นขวางนะครับเพราะเขาชอบเรานะครับแต่ถ้าเกิดเขาเฉยๆเขาไม่ได้พยายามที่จะยกอะไรออกหนีเลยเนี่ยครับก็แสดงว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราครับ ลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีนะครับไปที่โปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ